อันนี้เป็นบริเวณรอบๆคอนโดนะคะ ตอนเช้าๆกับเย็นๆอากาศดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จอดรถใกล้ๆสระน้ำนะคะสำหรับคนที่แบบว่าชอบมุมด้านหน้านะคะ ที่จอดรถที่นี่ มีเพียงพอนะคะ เพราะว่าคนอยู่ไม่เยอะค่ะ แล้วก็มีบริเวณสวนด้านหน้าด้วยนะคะ ให้เดินพักผ่อนเป็นสนามหญ้านะคะ แต่ไม่ได้เดินออกไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันดีกว่า เพราะว่าห้องเราอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนล็อบบี้นะคะ ออกแบบสไตล์คล้ายๆโรงแรมอะค่ะ สมัยก่อนเป็นโรงแรมไงคะ ก็เลยดีไซน์จะเหมือนอารมณ์เหมือนดุสิตธานีพัทยา ถ้าใครเคยไปดุสิตก็จะรู้ว่าบรรยากาศจะคล้ายๆกัน เพราะออกแบบในยุคเดียวกัน นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นโซนที่จอดมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลัง ด้านหลังก็ร่มรื่นนะคะ เหมือนแบบว่าซื้อห้องเดียวแต่ว่าได้สวนหลังบ้านด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนจอดรถด้านหลัง นี้เลย นี่ก็จะเป็นทางที่จะไปห้องเรานะคะ ห้องที่จะขาย อยู่ห้องสุดท้ายท้ายสุด มีความเป็นส่วนตัวมากเพราะว่าไม่ต้องมีใครมาขับรถผ่านห้อง แล้วก็ไม่ต้องมีใครเดินผ่านห้องค่ะ ตรงนี้ก็จอดได้หมดนะคะ ที่จอดรถ ให้มองกลับไปเนี่ยค่ะมีสนามเด็กเล่นคือ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงมีเด็กก็สามารถพามาเดินเล่นตอนเย็นเราก็ไม่ต้องกลัวว่ารถจะชน เพราะว่าโซนด้านหลังค่อนข้างจะเป็น p r i v a t แล้วก็ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายค่ะ โซนตรงนี้ก็เป็นห้องแม่บ้านนะคะ ด้านหลังอันนี้เราก็จะอยู่มุมนี้ค่ะ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ระเบียงส่วนตัวนะคะ ที่แบบเอาไว้นั่งทำอะไรก็ได้นะคะ ตำส้มตำนี่เหมาะมาก ทำกับข้าวแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในห้องนะคะ ภายในห้อง